คลิปนี้สิพาพี่น้องนะครับ มาเปรียบเทียบระหว่างการใส่ปุ๋ยทางดินเพียงอย่างเดียวแล้วก็ การใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดพ่นปุ๋ยทางใบไปนำ นะครับ มีความแตกต่างกันแนวใดนะครับ มาเบิ่งในคลิปนี้นำกัน ก่อนอื่น ฝากพี่น้องกดติดตามให้ด้วยเด้อ สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนครับ พบพ้อกันในช่วงบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ กำลังสิ6 โมงเช้าเลยพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็บ่มีหมอกครับ เป็นร้อนๆเอาๆจั่งใดดอกพี่น้องนะครับ แต่เช้าเลย เอามาเบิ่งมันสำปะหลังครับ ว่ามีความแตกต่างกันไปแนวใดนะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้นะครับ เคยได้ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับจะใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ เหมือนกันเลย ยี่ห้อเดียวกันเลย สูตรเดียวกันเลยนะครับ นั่นก็คือ 0-0-60 ครับ แต่เพิ่นใส่ 0-0-60 เพียงอย่างเดียว แล้วก็บ่ได้มีการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบเลย นะครับ ผมแนะนำไว้ฉีดด้วยแต่เพิ่นบ่ฉีดเพราะว่าบ่มีเวลา แปลงนี้นะครับ จะเป็นของเอื้อย เลย กองขี้มันมา เปลือกมันมาพี่น้อง เลยมานี่ ต้นน้อยๆแนวนี้ครับ เดี๋ยวพามาไกลๆจักหน่อยหนึ่ง ซึ่งนะครับยอดก็เดินดีปกติเพราะว่าช่วงนี้ดินยังซุ่มอยู่ฝนตกก่อนหน้านี้นะครับ ไป3รอบด้วยกัน ทรงประมาณนี้เลย เอาที่นี่ผมสิตัดภาพนะครับสิไปแปลงของผม นะครับ ที่นี่มันเป็นของผมนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์เกษตรศาสตร์50พันธุ์เดียวกันครับเลยพามาเมืองความสูงนี่แตกต่างกันเลยครับ อันนั้นมันหน่อยเด้อ เกษตรศาสตร์80นะครับบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง นี่เมืองลักษณะใบเขาสิอวบกว่ากัน เขาสิเขาเอิ้นว่า อ่อนสลวย ใบอ่อนนี่สิ ออกโน้มๆลงนะครับเหมือนมีน้ำหนัก นะครับ ความสูงก็แตกต่างกันแล้ว นะครับ ซึ่ง นะครับในบริเวณนี้บ่ ผมใส่ ปุ๋ย มาร์คสูตรระเบิดหัวครับเป็นปุ๋ยทางดิน ปุ๋ยมาเรียบร้อยนะครับ เอามาหว่านเฉพาะบริเวณ ตรงหญ้าแล้วก็ตัดไปประมาณนี้ มันหน่อยก็ได้ไปแต่ว่าบ่หลายพี่น้องผมใส่ไปทั้งหมด2กระสอบอยู่หม้องนี้ แล้วก็ด้านล่างก็บ่ใส่อิหยังเลยซึ่งถามว่า มันดีมันเห็นผลบ่บ่เห็นผลครับเพราะว่ามันหวังผลระยะยาว ถ้าเกิดว่าผมเลยมาบริเวณที่ว่าผมบ่ได้หว่านรองพื้นโดย ปุ๋ยหมักสูตรระเบิดหัว อันนี้เลยมาแล้วเลยมาแล้วบริเวณนี้ก็ยังสูงอยู่ครับ ยังสูงอยู่ นี่นะครับ ก็มีพี่น้องหลายคนได้เข้ามาเบิ่งในคลิปว่าใส่ ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าตัวใดใส่ยี่ห้อใดอันนี้ผมบ่ได้ฉีดครับผมทำรุ่นโดยการใส่คนนี่ล่ะพี่น้อง มันก็ยังมีหญ้าอยู่เด้อครับ นี่ ยังมีหญ้าอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับมีต้นน้อยต้นใหญ่ มันก็แตกต่างจากปุ่นอยู่แล้วก็ใบแล้วก็สี นะครับมีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเพราะว่าผมฉีดพ่นปุ๋ยทางใบไปนำแล้วก็ปุ๋ยทางดินที่ผมใส่ตัวนั้น 0-0-60 เพียงอย่างเดียวตัวนี้ 0-0-60 บวกปุ๋ยหมักสูตรระเบิดหัวทางดินไปพร้อม ผสมกัน ตอนแรกก็บ่ได้คลุกเข้าน้ำดอกพอดีมีพี่น้อง FC เพิ่นว่าก็บ่คลุกเข้าน้ำได้ให้ปุ๋ยมันละลายจักหน่อยพอได้กินเลย ผมก็เลยซัดใส่น้ำไปน้ำอีกพี่น้อง กะว่าให้ปุ๋ยได้กินเลยเย็นมือเวลาเฮาผสมครับ นี่เบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ยดินเขาแตกพี่น้อง นี่ เอาคักเป็นคักเลย นะครับถามว่าเป็นตาฉีดพ่นปุ๋ยทางใบบ่เป็นตาฉีดครับแต่ว่าผมไม่อยากฉีดถ้าผมสิฉีดผมสิฉีดลงเหงามันสำปะหลังครับฉีดตัวใด ผมสิฉีดปุ๋ยเคมีละลายน้ำฉีดใส่เหงากับใส่ ตัวปุ๋ยท่ารองท่าเสริมครับ เอาให้กินทุกตัวไปเลยครับถ้าผมจะฉีดเด้อ นะครับ ปุ๋ยทางใบช่วงนี้ถามว่ามันดีบ่มันก็ดีครับมันฉีดได้อยู่ แต่ว่าถ้าพี่น้องสิฉีดแนะนำว่าให้เบิ่งดินนำเด้อว่าดินแห้งหรือเปล่านะครับยอดอ่อนเดินหรือบ่เดินก็คือแนวนี้ครับเนี่ยอันนี้คือเดินครับคือเขาแตกยอดปกติ ถ้ามันไม่แตกยอดปกติแสดงว่าดินแห้งอย่าไปฉีดครับ ทุกส่วนของพืชสังเคราะห์แสงได้ก็จริงแต่เขาบ่สามารถรับธาตุอาหารได้ ถ้ารับได้ก็คือเฮ็ดให้เขา มีประสิทธิภาพในการดูดซึมตัวปุ๋ยอย่างเช่น พี่น้องอาจจะใส่สารจับใบที่มีประสิทธิภาพจักหน่อยนะครับฉีดให้เป็นละอองเล็กๆเปียกให้ทั่วใบนะครับหรือฉีดยามที่ว่ามี ความชื้นสัมผัสหรือว่าหมอกลงหลายๆอันนั้นมีโอกาสที่พืชจะได้รับสารอาหารหรือว่าสารละลายที่เขาฉีดพ่นลงไปได้ครับ ทุกส่วนเลย ที่ว่ามีเขียวๆ มีใบนะครับ มี ก้านครับ มีลำต้น แล้วก็เงาครับขอแค่มีสีเขียวเพื่อสามารถรับธาตุอาหารได้แต่ต้องฉีดให้เขาเปียกใบได้นานๆแล้วก็เฮ็ดให้ตัวโมเลกุลน้ำสามารถแทรกซึมเข้าสู่ใบมันสำปะหลังได้ง่ายขึ้นพืชก็จะสามารถนำธาตุอาหารที่เราฉีดพ่นลงไปเอาไปกินได้เลย โดยที่ไม่ต้องรอพืชเปิดปากใบ ให้พืชเปิดปากใบบอกปากใบเขาอยู่ด้านล่างพี่น้องฉีดทางล่างได้บ่ มันยากแม่นบ่พี่น้องอย่าไปเฮ็ดเด้อมันยากก็ได้ นะครับเฮ็ดแนวมันง่ายดีกว่าครับ นี่ล่ะพามาอัปเดตนะครับว่ามันมีความแตกต่างกันจั่งใดนะครับ นี่ เดี๋ยวสิว่าผมคุยผมโม้เอาให้เบิ่งได้เลยนะครับหรือว่าพี่น้อง ไม่อยากเชื่อปานใดมันก็คือกันแล้วละนะครับพี่น้องสามารถย้อนกลับไปเบิ่งคลิปก่อนๆที่ผมลงได้นะครับผมสิลงไว้เรื่อยๆนะครับลงมาตลอดเลยนะครับพี่น้องสามารถย้อนกลับไปเบิ่งได้เด้อเบิ่งดูเบิ่งใบใหญ่ ใบใหญ่บ่ให้เว้า เขียวแต่ว่ายังบ่ทันได้มันครับถ้าเขียวเลื่อมมันแสดงว่าคักพี่น้อง แสดงว่าคักถามว่าดินอยู่นี่ดีบ่บ่ดีครับบ่ดีปานใดปุ๋ยบ่หลายพอ นะครับ เอาพายางไปเบิ่งอีกสำรวจอีก นี่ดู มันสำปะหลังสม่ำเสมอกันซึ่ง หาย้อนกลับไปเมืองฟังพุ่นบาดเนี่ย มันต้นบ่ใหญ่พี่น้องอันนี้มันน้อยอย่าเอาไปเปรียบเทียบครับอันนี้ผมเปรียบเทียบระหว่างมันเกษตรศาสตร์50กับมันเกษตรศาสตร์50คือกันครับ ไป เดี๋ยวสิพาไปเมืองอีกเทื่อนึงเดี๋ยวสิหาว่าบ่เชื่อเดี๋ยวผมสิตัดภาพไปหรือว่าบ่ตัดดี เดี๋ยวเด้อผมสิเบิ่งต้นมันสำปะหลังผมสิตัดภาพให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่เห็นเป็นเท่านี้ยอดอ่อนเดินดีนะครับใบใหญ่ใบเขียว นี่เป็นแนวนี้เลย เบิ่งไว้เด้อเบิ่งไว้เด้อเดี๋ยวผมสิตัดภาพไปเบิ่งไว้เด้อ เอานี่นะครับยางมาฮอดแล้ว ซึ่งทุลักทุเลอีหลีนะครับก็สิยางขามาได้ เอาพี่น้องมาโตมันสำปะหลังบัดเนี่ย ยอดอ่อนมันออกมาครับ มันก็บ่ได้นั่นปานใดมันสิรู้สึกว่าแข็งกระด้าง นี่ อย่างที่พี่น้องเห็นเลยครับ ให้ภาพบรรยายไปเลยนะครับพี่น้องสิ รู้เองคำตอบอยู่พี่น้องครับ ซึ่ง แตกต่างจากฟังพุ่นสีก็มีความแตกต่างกันตัวนั้นพันธุ์พวงเพชรครับ มันสิเป็นเขียวอยู่แต่เขียวแบบซื่อๆ เขียวต่างกันเลยครับ มันเป็นเขียวบ่มีมิติเขียวบ่เป็นตะเมิงเขียวซื่อๆพี่น้องไปไสก็พ้อคือกันแบบนี้ ถามว่า ใส่ปุ๋ย 0-0-60 เฮ็ดให้ใบเขียว งามบ่ มีส่วนครับ มีส่วนได้พี่น้องแต่บ่ได้เฮ็ดให้เขียว 100% เพราะว่าตัวโพแทสเซียมคลอไรด์น่ะ 0-0-60 น่ะ เขามีหน้าที่ช่วยในเรื่องของการเพิ่มผลผลิต บ่ผิดครับที่เอามาใส่ ทำหน้าที่ในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตนะครับทำหน้าที่ขนส่งน้ำตาลไปยังส่วนต่างๆของพืช ลำเลียงสารอาหารในต้นพืชครับ เป็นโตขนส่งเป็นโตคล้ายๆรถขนส่งเหรอพี่น้อง เห็นบ่ เอามึงเอาพิจารณาเอาเองพี่น้องว่ามีความแตกต่างกันอะไรลองคอมเมนต์มาเบิ่ง มันอายุมันพี่น้องอายุเดือนแล้วคอมเมนต์มาบอกแหน่อายุส่ำกันกับของผมบ่ปลูกพร้อมกันบ่คอมเมนต์มาได้เลยครับพูดคุยเกี่ยวกับมันสำปะหลังคอมเมนต์มากดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย